น้ำมันไม่ถึงเหรอคะ
เฮ้ย
เออแล้วเขาวิ่งยังไงเขาไม่
โอ้โหอย่าทำหน้าเป็นเกียรติ อย่าทำหน้า
ห้ามตอบให้ตรงคำถาม
ในฐานลูกเสือ
นี่ฐานลูกเสือฐานแรกนะครับ
โดเรมอน
หนึ่งวันล้านเหตุการณ์นะครับ
ห้ามตอบตรงคำถามไม่ใช่เหรอ
ถึงเป็นแค่แรงงานของนาย <laughs> โอ้ยศูนย์ศูนย์แล้วอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ มาอีกแล้ว นี่นะครับวิถีชีวิตแบบมาลายาหยาของคุณครูโดมนะฮะ ปลาเก็บจับมาจากแม่น้ำแอมะซอนนะครับ อันนี้มีปลาเลยครับมันตายหมดหรือยังครับอันนี้ ไม่เอาไม่เอา
กิจกรรมทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้วก็ขอเปิดนะครับการ อยู่ค่ายแรมคืนแล้วก็ร่วมเรียนรู้ทักษะ
มาสาย
กิจกรรมวิชาการต่อไป สวัสดีครับ
สออายอสาว
สลบเลยวันนี้นะครับเรามานั่งรถ สปอร์ตหรูของดาราท่านหนึ่งนะฮะ เป็นดาราท่านที่ ผมค่อนข้าง ดกดำนะฮะ
ทำไมต้องบูลลี่กันด้วย
เป็นรถที่มีราคา สิบเจ็ด ล้านบาท แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าศูนย์ถึงร้อยภายใน หนึ่งจุดห้า วินาที
ขนาดนั้นไง
ประเด็นคือไม่ได้โฟกัสเรื่องคนขับนะกูโฟกัสอยากได้เนี่ยมันอยู่ได้ยังไง
ไหน
นี่เทียบอยู่เนี่ย
อ๋อ
คืออะไรก่อน
โอ้ยคนข้างนอกโอ้
ข้างนอกอะไร
มีทางให้ครูหน่อยค่ะ
มันได้กินมากกว่า
เอาไปเก็บด้วยนะ
จะเป็น ฐาน อ๋อสกีบก นะครับสกีบกนะอ่านี้โรงเรียนบ้านชำแระรับผิดชอบ ก็อีกที่หนึ่งขอ
ก็เอาไม้กวาดมาด้วย ก่อนไปหยิบของก็อ่านด้วยบอก หยิบ
ลูกเสือนายนี้นะครับ
ก็ลบอันนั้นออก
อันนี้นะครับเป็นสารคดีเสือนะครับ เสือตัวแรกเป็นเสือแก่เพราะเราดูจากลักษณะเส้นขนที่ร่วงหล่นฮะ เสือตัวที่สองเป็นเสือ เป็นเสือ เสือไร้ขนมั้งครับไม่รู้จะเอาเสืออะไรดีอ่ะ เป็นเสือสายตาสั้นกันอีกตัวหนึ่งเป็นเสือแก่ เอ๊ะทำไมท่าเต้นมึงแปลกๆวะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูนะมันไม่รู้อยู่บนรถแน่ๆเลย บีบแต่ใส่มันแป๊บนึง เพื่อนน่ะมีการเสยผมด้วย นี่
ปกว่ะก็เลยเอาไป เอาไปห้อยไว้ด้านบนแล้วมันเสือก งัดขึ้นไงปั
นี่นะครับครู <laughs> หาเรื่องไม่ใส่ชุดลูกเสือเปล่าโธ่
I found a girl beautiful and sweet. บางคนอยู่สองคนอยู่
เสียงท้ายเสียงท้ายคน อ๋อมีแต่ครูอังกฤษนะเนี่ยเนี่ยครูอังกฤษเหมือนกันนี่นี่ข้างหลัง นี่ก็คือครูอังกฤษเหมือนกัน
Hello, can you speak Thai?
โชว์โชว์ฟันกรรมพันธุ์หน่อยครับ นี่นะครับสภาพ
ทำทำเศร้าเศร้า เศร้าเศร้า เศร้าจังเลย
ฝั่งนี้คือมาเห็นวะ ใส่แล้วหัวยองหันมาเลยมึง
น้องยังไหน
อันนึงหัวยองอันนึงหัวบาน
บาปมัน
อันนี้นะครับคือลูกเสือตัวแรกนะฮะ อันนี้ <laughs> อันนี้เสือเหี้ยเลยครับ <laughs> อันนี้เป็นลูกเสือรุ่นใหญ่เป็นลูกเสือที่อาวุโสที่สุดนะครับ
ยัง
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่ห้าหกครับเอา
อุ้ยตายแล้ว
ลูกเสือสี่เก้าครับนี้
ก็บอกว่า
โคโดมนะผมและยายจะร้องไห้ไหม
เราอ่ะ ไม่เหมาะเสียน้ำตาให้กับการจากลาหรอก
แต่เสียมรกรรมเสียน้ำตาให้กับอะไร
เอาง่ายๆเราไม่เหมาะกับการจากลาหรอกสักวันหนึ่ง มันก็ได้มาเจอกันอยู่แล้วแหละ โลกมันกลม โถ เรียนวิทย์ปะเนี่ย คนถ่ายคลิปอยู่แน่นอน
ตอนนี้นะครับเราจะถ่ายสารคดีสัตว์โลกนะฮะ
เอาชิบหายแล้ว
นี่คือสัตว์ที่ออกหากินยามกลางคืนนะครับ
เป็นสัตว์ที่น่ารัก
น่าเกลียดนะฮะนะก็ควรฆ่าทิ้งให้มันหมดหมด
น่ารักกว่านี้ก็